การประปานครหลวงเป็นรัฐวิสาหกิจที่ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างจริงจังนะคะและยังได้สร้างสรรค์โครงการดีๆมาอย่างต่อเนื่องทั้งโครงการด้านการพัฒนาคนพัฒนาสังคมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการศึกษาการประปานครหลวงจึงได้จัดทำโครงการโรงเรียนในฝันเพื่อให้น้องๆนักเรียนได้มีอุปกรณ์การเรียนและมีสถานที่ในการเล่นกีฬาโดยได้คัดเลือกโรงเรียนในสังกัดสพท.เข้าร่วมโครงการจำนวน2โรงเรียนค่ะคือโรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจ้าและโรงเรียนดอนแสลบจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
การประปานครหลวงดำเนินโครงการโรงเรียนในฝันนะคะเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาของเยาวชน เพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสเข้าถึงสถานศึกษาที่มีมาตรฐาน มีอุปกรณ์ มีสถานที่เล่นกีฬา เพื่อให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็จะได้เป็นกำลังสำคัญ ที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะคะ